คือพรรคเพื่อไทยมันขาดคุณทักษิณไม่ได้คนรักเลือกเพื่อไทยไม่ได้เลือกเพราะ อมรวิวัฒน์ อมรวิวัฒน์นะครับอาศัยบ้านเขาอยู่ คนเลือกเพื่อไทยไม่ได้เลือกฉายแสงฉายแสงทั้งตระกูลอาศัยบ้านเขาอยู่ เพราะฉะนั้นเจ้าของบ้านก็เป็นคนที่จะบอกได้ว่าคุณนั่งอยู่ตรงไหน คุณจะกินข้าวที่ไหนคุณจะทำอะไรคุณไม่ใช่เจ้าของพรรค
อืม
เพราะพรรคเพื่อไทยไม่ได้เป็นพรรคการเมืองพรรคเพื่อไทยคือบริษัททางการเมืองที่มีเจ้าของ ต่อให้10จตุรน นะครับ20ภูมิธรรม สุดท้ายก็ ถูกกดรีโมทอันเดียวจากคุณทักษิณนะครับไม่มีประโยชน์แล้วครับคือมาได้มาเพื่อหลอกสังคมต่อไปอะครับแต่ถามว่าคนเหล่านี้จะนำพาพรรคไปได้อย่างไรในเมื่อตัวเองยังอยู่ภายใต้อาณัติเจ้าของพรรคนะครับนี่มันเป็นความแตกต่าง
อืม
นะครับจากพรรคอย่างพรรคประชาธิปัตย์ที่มันมีความเป็นสถาบันมันมีกฎกติกามันมีกลุ่มต่างๆที่ต่อรองกันในพรรคแต่พรรคเพื่อไทยไม่ใช่มันมีกลุ่มเดียวคือกลุ่มจันทร์สองล่าที่จะจัดสรรว่าใครจะได้อะไรที่ไหนอย่างไร
อืม
นะฮะคนอื่นก็สำหรับผมนะ เป็นไปก็เหมือนกับเนี่ยให้ดูนะ คุณหมอชลน่านเป็นตัวอย่างครับสุดท้ายก็ต้องเป็นไงไปยืนคำนับไปจัดเก้าอี้ให้กับเจ้าของพรรคตัวจริงนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วมันทำให้ต้นทุนทางสังคมของตัวเองนั้นเสียหายไปด้วยครับ
อืม อืม
ผมเลยอยากจะเชียร์ว่าพรรคเพื่อไทยนี่แหละครับน่าจะต้องยอมรับความจริงชูคุณพานทองแท้นี่แหละครับเป็นหัวหอกในการต่อสู้แทนพรรคทั้งหมดไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรแต่ทำให้เห็นว่าพรรคเนี่ยนะครับยืนอยู่บนสัจจะนิยมแล้วที่ผ่านมาพรรคพยายามสร้างละครสร้างนะครับนอมินีขึ้นมา108,900แต่คนก็รู้ว่าอำนาจการตัดสินใจอยู่ที่คนกลุ่มเดียวครับ